เหมือนเพื่อนผมอะ ชื่อ ชื่อบัตร สมบัติไปไปมาก็ไอ้บัตรซบ เรียกกัน เอ้าผมว่าพูดถึงใครอยู่
ขอโฆษณารีโมทหน่อย
เออนะ
กด D วิ่งเร็ว ปล่อยวิ่งช้า
ให้พี่แกถ่ายแล้วก็ให้แกส่งมาให้แล้วกัน เราก็ลงตลอดวิธี ผมก็แชร์ต่อไปเรื่อยแหละ
จึบ นี่สั่งเดินรอบเดียว
เดี๋ยววันไหนพิมพ์ดิชาร์จ
สั่งเดินหนึ่งรอบ
มาทำงานดิชาร์จนะเนี่ยพี่ชายมาช่วยไอ้นั่น
กด A
อาจารย์ผม
เครื่องสตาร์ท
ปรมาจารย์เลยนะ พี่ชาย
นี่อินเวอร์เตอร์
วันไหนพี่พิมพ์เดี๋ยวผมมาถ่าย
ตัวนี้เป็นระบบอินเวอร์เตอร์
เพราะว่า ในกลุ่มผมมันเยอะ
กด D ครับ D
ของถ้าพี่พิมพ์ลูกค้าปุ๊บคนก็จะถาม
ขึ้นประมาณหกสิบเฮิร์ตซ์หกสิบสามเฮิร์ตซ์
รับไม่ไหวเลย
กด D ครับ ปล่อย D ไป เครื่องจะเดินปกติ
ดิชาร์จมันรับได้น้อย แต่ถ้าพิมพ์ไม่ออกแขนอ่ะ
พวกกินมันจะแรง
เฮ้ยไม่ใช่กด
ช่วงล่าง
C
ดูออก
กดครั้งเดียวนะครับ กด C
ถ้าพี่ทำลูกค้าได้นี่ ไม่ใช่ตัวละสามสี่พันไม่ขายทุกวัน
กด C
เมื่อเกิดเมื่อก่อนผมพิมพ์ดิชาร์จนะสมัยก่อนผมก็พิมพ์ดิชาร์จนะ
กด B
ตอนที่มันมาดิชาร์จแรกๆเลยอ่ะ
แรกๆนะครับ
มันไม่ใช่อย่างนี้ไง
ตัวไม่
กดแช่ไว้
สมัยก่อนมันโอ้โห
แล้วกด A
มันมาเป็นผง
ซีก็ซื้อ พี เอ็มพี่
start
นะ
พี เอ็ม Color
ถ้าตั้งค่าเป็นเดินหลายรอบมันก็จะ มาสุนี่จะเดินไปเองเลย
เจ้าของมันซื้ออะไรอ่ะนี่มา
ครับ ปรับ speed
ต่อไปผมจะให้
ผมรู้จักรู้จักตั้งแต่เป็นสาว
ให้พี่เป็นอาจารย์
โปรแกรมด้วย
ตั้งแต่เป็นสาวเป็นเซลล์อ่ะ
อินเวอร์เตอร์ครับ
ผมจะเปิดโรงพิมพ์ทำที่ค้าขายตามตลาดนัด
ปุ่ม D จะเซตค่าไว้ที่หกสิบ หกสิบ เฮิร์ตซ์
ผมไม่ได้ขาย
ตัวนี้จะปรับ speed ความเร็วที่ สิบแปด เฮิร์ตซ์ เป็นอินเวอร์เตอร์นะครับ ไม่ใช่ตัวปรับ speed นะครับ
ขายในโซเชียลอ่ะ
อินเวอร์เตอร์
ทำได้คนพิมพ์ของเราเหมือนผมบอกพี่แดงเหมือนกัน มันขายเองทีนึงร้อยสองร้อยเขาก็ขาย
แนะนำรีโมท
อาจารย์ได้ที่ผมจะไปส่งของให้เขาอ่ะ
A start B คือโยกขึ้นครับ
เขาทำยังไงเขาขาย Shopee
B คือโยก เอ้ยไม่ใช่ฮะ
Shopee Lazada
C ครับ กดทีเดียวโยกขึ้นครับ
เขาจะขายลงเลยล็อตลายนี้มีแค่หกสิบตัวเจ็ดตัวแต่ตัวละสามพัน
ครับ
ใช่
D คือ
ตัวหนึ่งสามพันแป๊บเดียวขาย
กดลงล่างครับแล้วกดแช่ไว้
บล็อกหนึ่ง
marker จะหยุด ครับ แล้วก็สตาร์ทอบใหม่
ทุกวันนี้โลกโซเชียลบางทีเราไม่ต้องรอรับจ้างอย่างเดียว
กด A ครับ D คือวิ่งเร็ว
เพราะว่าถ้ามันไม่มันไม่ได้
D คือวิ่งเร็วครับ ปล่อยมาก็เดินปกติ
เปิด เปิดหน้าร้านเลย
โอเคครับ
เปิดหน้าร้าน ร้านที่เราไม่ต้องไปเสียค่า
จริงๆมีลูกเล่นได้มากมายมากมายเลยครับ ถ้าเรา จะใช้ตัวรีโมทเป็นแปดปุ่มสิบปุ่มแล้วก็เล่นได้ครับ เขียนโปรแกรมเข้าไป
ผมที่เสียค่าโฆษณาฟรี
ครับลูกเล่นอย่างเช่นตั้งค่า
ตรงนี้มันแต่ละ
timer ที่ตัวรีโมทเลยก็ได้ครับ
เยอะกว่า
วายล่วง
คุณดองนี่พี่คุณดองเสียค่าโฆษณารวมประมาณสามสิบ
แล้วก็ ซื้อข้าวมา
ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ
ตีไปตัว
Boonchuay heater สวัสดีครับ
มาแล้วบอก เอามาขายแล้วก็ไม่เข้าไป
ขอบคุณ
เหลือมาขาย
พี่ยังไม่รู้
พี่ดิดมากๆครับ
มีโรงงานประมาณ
สวัสดีครับ
เป็นตึกอย่างเงี้ยมีแต่ประมาณสองห้อง